แล้วยังนะ
อืม
ก็หนูมันจะสวยแล้วดัง
บ้านนิวอะสวยเลย บ้านชีลาสวยไหมเนี่ย
หลังคามันทำยังไงวะอันเนี้ย
สวยด
สีวยสิ มีห้องน้ำมีห้องนอนมีห้องครัว
วิมีดอกไม้
มีต้นไม้เต็มเลย
รู้เหมือนมือในห้องนอน
ปานได้แต่ประตูทะลุมิติปาน
ว้าว
อะไรแกเอ้านิวตัน บ้านพังหมดเลย
เอาเย้
แล้วไปดันบ้านเขาทำไมล่ะคะ
ต้องดูตั้งแต่
เขาทำไมไม่ดันบ้านตัวเองล่ะลูก ไปดันบ้านคนอื่นเขาทำไมล่ะคะ
อ้าว เนี่ย โอ้ย เอ๊ะน้ำหมดมาว่าไหม
เอาเฟรม
เกี่ยวกับน้ำเลย มีห้องน้ำด้วยเลย อ้าว
เรียบเอาวุธ
ที
วันทยาวุธ
กิน เก่าเก่าเก่า
เอาเห็นไหมล่ะ
นางนาง
อ่านหนึ่งเพลง เพลงอะไรดี Happy birthday to you Happy birthday to you
เบอร์อยู่อยู่
<laughs> เอาเพลงอื่นได้ไหมอินเตอร์ร้องเพลงอื่นได้ไหม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เอา
เยี่ยม เยี่ยม
อย่าไปโดนของเพื่อนสิคะเพื่อนเขากำลังสร้างบ้านอยู่
ที่ที่สั่งมันให้เขา
บ้านเธอน่ะมีแต่ประตู ไม่มีตัวบ้าน ไม่มีหลังคา
บ้านหนูมันเบียตูด้วย
ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องครัวสักทีหนึ่งจะอมทำไมสกปรกไม่เอา
หัวทำประตูดี
เห็นไหมบ้านศิลาหนึ่งมันลังการมโหฬารใหญ่โตมากเลยหืม
มีห้องน้ำด้วย
แล้วจะขึ้นไปยังไงเนี่ยมีลิฟต์ขึ้นไหมคะเนี่ยสูงขนาดนี้ต้องขึ้นลิฟต์นะเนี่ยขึ้นบันไดไม่ไหวค่ะ
วิมีห้องน้ำเลย
มีห้องน้ำด้วย โอ้โห
โอ้โอ้
มีห้องนอนไหมคะ
โอ้ย
มีห้องนอนไหม
มีที่ขึ้น
มีห้องนอน
ขึ้นด้วย
เออไหนห้องครัวไหนห้องครัว
มีที่ขึ้นด้วยมันจะเปิดหน้าต่างเข้าได้
ไหนห้องครัวอยู่ไหน
นอน
อ๋อห้องนอน ไหนเตียงนอนอยู่ไหนเตียงนอน ไหนเตียงนอนไหนผ้าห่ม ไหนหมอน
อ้าวเนี่ยหมอน
เอามีหมอนด้วยเอา
อันนี้หมอน
ไหนพัดลมไหนแอร์ มีพัดลมหรือมีแอร์
ย่ามีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยศิลาบอกมีแอร์
มีรถรถรถเย้รถอีแล้ว น้อยมีตันมีตันในแล้ว
นิวตันอินเตอร์เป็นไร
มีตัน
โอ้อินเตอร์ดีใจทำบ้านได้ โอ้ดีใจจังเลย เอาปานชนของเขาซะละ อินเตอร์ดีใจเหรอทำบ้านสำเร็จเหรอ
ทีม
ไหน
รถทีม
ไหนบ้านอินเตอร์ไหนหลังคาลูกไหนหลังคาอยู่ไหนอะ
ทีม รถทีมรถทีมวิ่ง
ไหนหลังคาบ้านอินเตอร์อยู่ไหนนะ
วิ่ง
ใส่หลังคาด้วยหนูวางให้มันตรงกลางสิถ้าไม่ตรงกลางบ้านจะพังนะเห็นไหมน่ะบ้านเอียงแล้วน่ะ
ของหนูมา มันของหนูได้ไหมเนี่ย
วางให้มันตรงกลาง
อย่ากัดอย่ากัดมันจะหกลูก
นี่อะไร
ตาล
ยาวโอ้นี่ไม่ได้หลายหลังเออเนี่ยได้หมู่บ้าน
โอ้อินเตอร์หลังคามาอ้าจะบอก
ไอ้ปานตลอดกาลนะปานเลยเนาะไอ้แคมต่อไหม
ปานมีแต่ประตูอย่างเดียว
แคมทำบ้านสิอ่ะแคมต่ออ่ะแคมต่ออ่ะแคมต่อสิอ่ะ
อินเตอร์จะล้มแล้วเบาๆเบาๆเอาหลังคาใส่ก่อนหลังคาสามเหลี่ยมอยู่ไหน นี่นี่หลังคาเร็วๆหลังคาหลังคา
นี่ค่ะ
หลังคาอยู่นี่อินเตอร์
มีหลังคาด้วย
นี่
เร็วๆเร็วๆเย้
มีหลังคาด้วย
ได้หลังคาแล้วเย้ เอาเฟรมมันวางไม่ได้แล้ว
มีผมด้วย เจมันมาแล้วไหม้
เย เดี๋ยวก็ชนหลังนี้ล้ม
เอาใส่ดี
เดี๋ยวก็ชนหลังนี้อ้าว วางไม่ได้แล้วน่ะนะ ต้องเอาสามเหลี่ยมออกก่อนเอาเอาเอา
เอาหลังคามา
บ้านพังเลย
หลังคาใส่ข้างบนเนี่ยถึงบ้านแล้วอู้บ้านแคมอู้แคมได้บ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะล้มนี่ได้บ้าน
เอา ต้องวางให้ตรงกลางอินเตอร์วางให้มันอย่างนี้ลูกวางให้มันตรงกลางแบบนี้เนี่ย
ไปต่อเลยตั้ง
ถ้าวางเบี้ยวๆมันจะล้มเออหนูต้องวางให้มันตรงกลาง
เออ โอ้โห
เออวางดีๆให้มันอยู่ตรงกลาง
ระวังลูกระวังลูกเอออินเตอร์เอเนอร์ตัน ออกไปข้างนอกอย่าไปดันของคนอื่นเขา
อ่ะ วางให้มันตรงกลางอย่าเบี้ยวอ้านว่าแล้วมันเบี้ยว มันเบี้ยว
เฟรม
ทั้งหมด
ถูนี่มีคนสองคนเนาะ
นี่มี
ตรงกลางตรงกลาง
เฟรม ค่อยๆต่อ แคมต่อใหม่แคมตั้งใหม่แคมตั้งอันนั่งลงอ่า
เออ
เอา เอา green yellow
เอาหลังคามาใส่แล้วอินเตอร์หลังคาอยู่ไหน นี่เอาหลังคาเนี่ย
blue blue blue
อุ้ยเลย
นี่นี่เอา yellow มา
เอาก็ไม้บล็อกกันลูกเย่มีหลังคาแล้วเย่
yellow นี่ไปเอา blue มาไป
อินเตอร์ได้หลังคาแล้ว
มาใส่ข้างบน
เฟรมอย่ามาโดนของเขาสิ
มาใส่ข้างบน
เฟรมเฟรม
อย่ามาใกล้นั่งลงนั่งลง ไม่ได้หลังคานั้นไปใส่ไม่ได้เอาตัวนั้นใส่ก่อนมา blue ใส่ก่อน blue ใส่
ป๊อกจักบาทซะเนาะ
blue
วิ่งไปแล้วจะกี่
green
อะไร เอาเอาเอา เอา